อย่ากดข้ามนะ อย่า อย่า ฟังโจ๊กก่อน
ตอนทวงเงิน
โจ๊ก เรายืมเจ็ดร้อยดิ
ว่ายอ่ะ
นายพอมีเวลาจะคุยกับเราบ้างไหม
เออ
นี่นายยังจำวันนั้นได้ไหม เมื่อสองปีที่แล้วที่ยืมตังค์เราไปเจ็ดร้อยบาท
โหยเดี๋ยว
ตั้งแต่วันนั้น ชีวิตเราก็ลำบากมาก มาที่บ้านก็ไม่ยอมกินข้าว ลูกก็ไม่ยอมแปรงฟันนะ นี่ต้องมาเป็นเด็กเสิร์ฟเนี่ย ขาดยี่สิบบาท น้อง ค่ากาแฟโต๊ะพี่อ่ะ คิดที่คนนี้นะ
ตอนซ่อนเงิน
เขาไปอาบน้ำก่อนนะ วันนี้เหนื่อยมากเลยอะ
เดี๋ยว
ตัวเองเขาวางกระเป๋าตังค์ไว้บนโต๊ะกินข้าวแล้วไงไม่ต้องคนไม่มีหรอกคนโอ้ตรงนั้นไม่ใช่เราไม่ต้องคนหรอก เจอได้ยังไงอะ เก่งจัง มื้อนี้ป๋าเลี้ยงเอง
ตอน แสงคิว
เธอไม่ต้องรีบร้อนอะไรทั้งนั้น
อ่าผมเอาคาปูชิโน่
ลาเต้แก้วหนึ่ง
ไม่ครับคือแบบ
ไม่หวาน พี่ไม่ชอบกินหวาน
ขอบคุณมากครับ Thank you
อะไรนะ
Thank you Thank you ไงยืนรอคิวจนขาจะเป็นตะคริวหมดแล้ว
กาแฟไม่เอาแล้วนะแซนด์วิชก็ไม่เอา
Thank you
ตอนแท็กซี่
พี่ไปเมงจ่ายไหมครับ
แม่งใจเหรอ
ผมไม่ไปอ่ะ
แก๊สหมด ไม่ไปอ่ะ
ไปเมงจ่ายไหมพี่ ไปเมงจ่ายพี่
ไปส่งรถครับ
แท็กซี่
I want to go to เมงจ่าย
オーケー。あ、日本人ですか？これからメンチャイまでどこ行くんですか？何するんですか？メンチャイは渋滞しますよ。大変ですよ、これから。
ทำให้ชีวิตง่าย